ภายในงานคณะสงฆ์และผู้แทนสาธุชนได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำนั่งสมาธิ เมื่อถึงเวลาสว่างคณะญาติได้กล่าวคำอาราธนาศีลห้า พร้อมทั้งได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย พิธีอาราธนาธรรม ส่วนคณะสงฆ์ได้ร่วมกันสวดมาติกา จากนั้นผู้แทนคณะญาติได้กล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลจีวร และได้น้อมนำผ้าบังสุกุลจีวร ถวายแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายมัตตกภัตตาหาร ส่วนคณะสงฆ์ได้สวดมนต์บทชัยมงคลคาถา ก่อนที่คณะญาติจะได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียคถา และนำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลี พร้อมทั้งสวดมนต์บทแผ่เมตตา ซึ่งคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาและคณะกัลยาณมิตร วัดพระธรรมกายแคนซัส ขออุทิศบุญที่ได้สั่งสมบุญไว้ดีแล้ว อุทิศให้แก่กัลยาณมิตร Lop Phimsiprasom ขอให้มีความสุขในสัมปรายภพเทอญ